ฉันเกิดมาได้รักเธอเป็นเพราะโชคชะตาแต่พรหมลิขิตบัญชากำหนดมาไม่ควรคู่กันเธอนั้นเปรียบคือดอกฟ้าต่างจากฉันเหมือนลาโง่ๆตัวนั้นคำสั่งสวรรค์ไม่ให้เธอรักฉันแม้ฉันจะรักเธอหมดทั้งใจ อยากจะโน้มดอกฟ้าลงมาให้ถึงดินอยากให้หงส์โบยบินมาเคียงข้างกันอยากให้ฝันนั้นเป็นจริงมีวันเราสองคนมีกันและกันอยากให้เวลาหยุดอยู่แค่นั้นอยากให้ลาโง่อย่างฉันได้เคียงคู่กันกับดอกฟ้าอย่างเธอแม้ เรานั้นต่างกันอุปสรรคขวางกันจะมีมากมายแต่ใจ ดวงนี้ที่รักเธอจริงใจมันคงเสมอและพร้อมจะฝ่าฟันไปโปรดรู้ไว้ฉันคนนี้จะรักแค่เพียงเธอจนสุดหัวใจแม้นานสักเพียงแค่ไหนก็พร้อมพิสูจน์หัวใจ ที่รักเธอ ยอมเป็นละโง่ตัวน้อยรอคอยดอกฟ้าไม่ใครเขาจะนินทาด่าว่าไม่เจียมตัวให้หัวใจ ของฉันนั้นพิสูจน์สัญญาต่อหน้าดินและฟ้า ว่าจะรักแต่เธอคนเดียวเท่านั้นให้รู้ว่าลาโง่ตัวนี้มีรักแท้ไม่แปรผันให้แค่เพียงดอกฟ้าเท่านั้นจนตลอดไปแม้ตายจากกัน ขอเป็นเหมือนเจ้าลาตัวนั้นที่ในใจมันยังรักยังรอคอยความรักมันทุกวันเหมือนกันในใจฉันคือฉันจะรักเธอไปชั่วนิรันดร์ ไม่ต้องเป็นเหมือนลาโง่ตัวนั้นที่มันยังรักดอกฟ้า และเฝ้ารอจนถึงวันตายใจฉันก็เป็นอย่างนั้นที่จะรักเธอแม้ถึงวันสุดท้ายที่มีลมหายใจ จะรักเธอคนเดียวตลอดไป ชั่วชีวิตของฉันจะดับสลายตายจากเธอ